ชู แม่ โอ้โหแดงน่ากิน อ่ำรับไปเลย รับไปเลยค่ะ งำ สวัสดีในสวนค่ะทุกคนลมเย็นวอยวอยมาแล้ว ลมเย็นวอยวอยมาแล้วใบไม้ก็ร่วงแล้ว แต่ผักยังแบบเคี้ยวชะอุ่มอยู่เลยดูพืชผักเต็มสวนอยู่เลยเดี๋ยวค่อยมาเก็บผักเรา ค่อยมาเก็บผักดูพริกหยวกโป๊ดพริกหยวกทุกคนจ้ะ ดู พริกหยวกเห็นไหมเม็ดใหญ่ๆผัดพริกหยวกเนาะ ใส่เครื่องในไก่เนาะโอ้ย นี่ก็อีกต้นในกระถาง เต็มเลยหลายต้นเลยนู่น มะเขือยาว <laughs> มะเขือยาวโอ้ยโอนต้นเอ็นเต้นดูพริกช่อกระดกงาม นู่นพริกก็งาม ไปแล้วไปในสวนไปเก็บ apple สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คนสวนจะพาไปเก็บหมากแอปเปิลทุกคน นู่นบางอันก็จะแบบร่วงเยอะมากเลยเก็บทุกวันนะคะร่วงๆมันก็เน่านะแล้วก็บางส่วนบนต้นนะมันสุกแล้วนะคะเดี๋ยว ไปเก็บแอปเปิลกันอยากจะทำเค้กแอปเปิลเนาะทุกคนสดลูกแพรต้นเล็กเดี๋ยวค่อยมาเก็บกันนะคะมีลูกสุกด้วยเนาะ เราไปนู่นกันก่อนนะคะ ไปหาแอปเปิลนู่น ร่วงดูลูกร่วงๆมันก็เน่า ดู มันไม่ได้ฉีดยานะมันก็จะมีร่วงมี นั่นมีนี่ เสียดายนู้นลูกแดงๆร่วงโอ้วางตะกร้าก่อน ไปดูดิ โอ้ลูกแดงๆ เสียดายโอ้ยแดงแล้วดู ปานมันร่วงตอนนี้แดงน่ากินมากเลย เดี๋ยวจะพาไปชิม มันหอมหอมนะคะมันยังไม่แดงเต็มที่เลย ดูนี่มันยังเขียวๆอยู่ หาลูกแดงๆเดี๋ยวค่อยมาเก็บต้นนี้เนาะ นู่นดกไปนู่นนะดู โอ้โหดูนี่อันนี้ต้นที่สี่หรือห้าเนี่ย นี่ ต้นนี้ก็อร่อยขอเอาลูกนี้มาชิมหน่อยนะจ๊ะ ดูใส่เสื้อแขนยาวแล้วเด้อทุกคน ชู แม่ มีแต่ต้นที่แบบหอมอร่อยทั้งนั้นเลยทุกคนจ้ะชิมไหมคะ มันสุกแล้วอ่ะ อุ้ยหอม หอมแซ่บหลาย หอมแบบกัดแล้วหอม โอ้มือบัง คือเนื้อมัน เนื้อทรายนะคะทุกคน แต่มันอร่อยมาก ไม่อยากจะบอกกันว่า สดๆเนี่ย แซ่บค่ะ มันไม่แดดนะคะใส่หมวก <laughs> ใส่หมวกกันฝน ต้นนี้ก็อร่อย ต้นนั้นก็อร่อย ซอยๆพี่น้องฟังซอยเอา กินแอปเปิลแทนข้าว เก็บกันต่อ ชิมไหมจ๊ะเก็บต้นนี้ก่อน อุ้ยมันสุก อุ้ยดูมันสุกคักแท้พุ่นนะ นู่นอีก นี่โอ้โห น่ากินไหมคะปีนบันได ขึ้นไปนู่นไปดูจุดอู้ยนู่นมันอยู่ทางโน้นลูกสุกๆจะได้เอาไม้สอยแล้วดู แอปเปิ้ลสดๆจากสวนค่ะ ชิมไหมคะ กินไหม กินไหมอยากยื่นอยากขนกลับเมืองไทย <laughs> มันขนบ่ได้เนี่ยนะคะ ขนไป10 ลูกก็เต็มกระเป๋าแล้ว โอ้ย ดูโอ้ยดกมันดกไปถึงพื้นเลยทุกคนดู ดูนะห้อยโอนโตนเลยข้างล่าง <laughs> นั่งกินได้เลยค่ะนอนกินได้เลย ดูนี่ก็ดกดกเดี๋ยวจะปีนพาขึ้นไปดู ข้างบน ที่ต้นแดงๆต้นที่8คือมันแดงน่ากินมากต้นนี้คือน่ากินสุดๆดู นู้นทุกคน ปาด เดี๋ยวพาไปชิมนะ ดูอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่แดงปอด ยังไม่แดงเต็มที่ทุกคนความแดง น่ากินมากดูดู ลูกใหญ่ด้วยนะปีนี้แบบลูกใหญ่ อุดมสมบูรณ์ปีที่แล้วลูกน้อยๆหนึ่ง ดูนะนะป๊อดปีนี้มันสุกเร็วด้วยนะ ยกขึ้นแบบนี้ชุบ ดู นี่ ชิมไหมเดี๋ยวไปชิมกันแม่ย่าชอบมากเลยนะเดี๋ยวเก็บฝากแม่ย่าด้วยลงไปจ้า เก็บลูกนี้มันส่งสีเน่าๆโอ้โหแดงน่ากิน อ่ำรับไปเลยดู เหมือนมีอะไรมาเจาะแดงน่ากินมากเลยทุกคนดู ป๊อด กินไหมจ๊ะ ดู ดูลูกเลย มันยังไม่แดงดูกัน นี่ รับไปเลยค่ะ งำอะเอ มาเก็บแอปเปิลช่วยแม่ มา เร็ว ขี้เกียจเลยเนี่ยไม่ให้กินข้าวนะขี้เกียจ ไปแอปเปิลร่วงๆหน่อยโอ้ทางนี้ร่วงเต็มเลย มามามาโอ้ยเอาอันร่วงๆแล้วไปทำขนมก่อน โอ้ย ไม่น่าเลย มันร่วงมามันก็ช้ำนี่ โอ้ยสวยๆเลยเนี่ยโอ้ยมันร่วงทุกคน ฟ้าสีส้มสวยแท้ โอ้ย น่ากินมากมาทางนี้มั่ง อันนี้ต้นที่สองนะคะนี่มันจะเป็น ทรงแบบนี้ ทรงแบบนี้ นี่ ต่างกันนะแต่ละพันธุ์นะก็ต้นที่สองยังไม่สุก ยังไม่สุกเลยยังเขียวๆอยู่ จะมาเก็บต้นที่สามนี่ นี่ โอ้โห น่ากินมาก นี่ โอ้โห โอ้โห น่ากิน นู่น ต้นนี้มันร่วงก่อนหน้านี้เยอะเลยทุกคน เก็บไม่ทันดูค่ะ โอ้โห ปกตินะหนาวมาแล้วนะเนี่ย เก็บทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวเอาไว้แบบ ไปทำเค้กเดี๋ยวจะเอาไอ้พวกร่วงๆทำเค้กก่อนพวกนี้ก็ เลี้ยงเอาไว้กินตอนกลางวันเนาะ เดี๋ยวพาไปนั่งชิมไอ้ลูกแดงๆเนี่ยทุกคนต้นแรกนี่พันธุ์บอสโคนะคะทุกคน ดู มันมีลูกแดงๆอยู่นะ เดี๋ยวค่อยมาชิม นี่ลูกแพรโอ้ยนู่นน่ะ ถ้ามันสุกมันจะเหลือง นั่งแล้วไปทำกับข้าว ทำกับข้าวให้ได้ช่างมาทุกคนจ้า แบตกล้องก็หมดนี่จะมาผ่านี่ให้ดูแล้วก็จะปิดคลิปนะคะอันนี้มันเหมือนด้านนี้มันเน่าเลย โอ้ย นี่ <laughs> แม่งเจาะแล้วมาปอกอันแดงๆให้ดู ว่าข้างในมันเป็นอย่างไร เป็นเยี่ยงไร จะเน่าไหมลูกนี่ โอ้ย โอ้ยดูทุกคน หอมหอม หอมเหมือนแอปเปิลแดงตอนน้อยๆตอนเป็นเด็กน้อยนะ <laughs> ไปตลาดแม่ซื้อแอปเปิลแดงให้ทุกคนแดงๆแบบนี้แหละ แล้วแบบ ถือไปโรงเรียนเนาะ <laughs> ถือไปโรงเรียนเอาไปอ้างมู เอาไปอ้างมูว่าเจ้าของได้กินแอปเปิล <laughs> โอ้ยอวดอยู่นั่นแหละย่างอ้อมโรงเรียนแล้วก็บ่กินแล้วก็เอาไว้ในลิ้นชัก แล้วก็ลงไปกินข้าวเที่ยงนะคะ กลับขึ้นมา หายจ้อย โสมน้ำหนา บ่ได้กินจ้ำ <laughs> เอาอ้างหมู่ดีหลาย ผู้ใดมาลักกินบ่เนี่ย นี่ดู นี่แดงๆ โอ้ย หอม อร่อย มันสดๆ เนาะ หยิบเลยค่ะ หอม พันธุ์นี้อร่อยมาก นี่แหละ เอากลับบ้านไปฝากแม่ <laughs> ไปสองหน่วย เอาไปสองลูก <laughs> อร่อย มันไม่ได้ฉีดยาเนาะ แต่บางลูกมันสวยเลยนะ เห็นไหม มันจะเจาะ นี่แมงมันเจาะ อุ้ย อร่อยมากเลยทุกคน แบบ ความหอมออกมาเลยอะ อิ่มละ อิ่ม apple แล้วปะเนี่ย <laughs> ข้าวเย็นไม่ต้องกิน อันนี้ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งเนาะ เป็นลาย อันนี้ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง ลูกก็จะเป็นแบบนี้ แต่เวลาสุกทุกต้นก็อร่อย เดี๋ยวให้ชิม รับไปแล้วค่ะ อร่อยทุกคน ไปแล้ว ต้องทำกับข้าวไว้ เพื่อนลูกสาววันเกิด ก็เลยแบบ ครูหนิงก็เลยแบบ เออ เดี๋ยวผัด noodle ผัดเส้นให้เพื่อนๆ เด็กๆ เขาจะมากินด้วยกันนะคะ ก็เลยแบบ เออ เดี๋ยวไปทำละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน เดี๋ยวไปทำเค้กนะ เค้กแซ่บๆ กันค่ะ โอ้ ลูกน่ากินมากเลยเนาะ ทุกคนจ๋า ไว้เจอกันใหม่ มีความสุขมากมาย ขอบคุณที่มาติดตามรับชม T Ning in Germany นะคะ Auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเก็บถั่วฮาเซลนุสอีก มีแต่แนวเก็บบ้าน หลายๆ มากินซอยนะจ๊ะ มีแต่แนวกินนะ น่ากินเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว อู้ ดูเหมือน apple แบบลูกใหญ่มาก ใหญ่กว่าคน โอ้